ทางกรมธนารักษ์ออกมาตรการเร่งด่วนยกเว้นค่าเช่าที่ราชพัสดุสำหรับผู้เช่าที่ราชพัสดุที่ประสบอุทกภัย อาคารเช่าผู้อยู่อาศัย หากเสียหายบางส่วนยกเว้นค่าเช่า 1 ปี หากเสียหายทั้งหลัง ยกเว้นค่าเช่า 2 ปี พิจารณาจากอาคารที่พักอาศัยที่ไม่สามารถเข้าอยู่ได้ ผู้เช่าเพื่อการเกษตร หากพืชหรือว่าผลผลิตได้รับความเสียหาย ยกเว้นเรียกเก็บค่าเช่า 1 ปี ส่วนผู้เช่าอาคารและผู้เช่าที่ดินเพื่อประโยชน์อย่างอื่น ยกเว้นการเรียกเก็บค่าเช่าตามข้อเท็จจริง ไม่ว่าสามารถดำเนินกิจการในที่เช่าได้ตามปกติเกิน 3 วัน ยกเว้นการเรียกเก็บค่าเช่าเป็นรายเดือน ผู้ที่เดือดร้อนสามารถติดต่อสำนักงานธนารักษ์ในพื้นที่เพื่อขอรับการช่วยเหลือได้ทันที
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ